สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผม วันนี้พ่อกับผมอ๋อยคนอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพามาเที่ยวนิคมอมตะนครนะครับ นะครับ นิคมอมตะนคร อันนี้คือเฟส 10ครับพี่น้องพามาเที่ยวเฟส 10ก่อนนะครับ ครับเป็นลักษณะสีเด้อพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นโรงงาน อย่างวะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งป้ายครับโอ้โรงงานมิซูครับ ครับเป็นโรงงานมิซู มิซูอิเล็กทริกนะครับพี่น้อง น่าจะเฮ็ดแอร์ครับพี่น้องน่าจะโรงงานเฮ็ดแอร์ โรงงานเฟส 10ก็มี โอ้หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกันครับ ผมจะพาไปรีวิวไปเบิ้ง ครับพี่น้อง ดูนะครับอันนี้โรงงานอย่าง หลายครับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครเฟส 10นี่หลายครับ มีเป็นพันโรงงานหมดพี่น้องแต่ว่าผมมารีวิวเฟส 10ให้เบิ้งครับพี่น้อง เนี่ยครับ ยามกลางเว็นเขาก็เฮ็ดงานมีรถส่งกุ้งส่งของสิเหรอครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ผมมารีวิวเฟส 10นะครับพี่น้อง อันนี้โรงงาน นี่ทาร่าน่าจะเฮ็ดหัวเทียนมั้งครับน่าจะบ่ครับ น่าจะเป็นโรงงานเฮ็ดหัวเทียนครับพี่น้อง โอ้โรงงานหลายครับพี่น้อง นี่ผมมารีวิวคร่าวๆให้เบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับพี่น้อง ช่อง อ๋อยคนอีสานพาเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวเบิ่งนิคมอมตะก่อนครับพี่น้อง นิคมอมตะนี่ก็อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้อง เป็นนิคมในอุตสาหกรรมหลายอย่างครับอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ผลิตรถยนต์ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ผลิตแอร์ผลิตหยังหลายอย่างผลิตมอเตอร์ไซค์ก็มีครับ ครับ นี่เลี้ยวมาทางนี้ก็ จักโรงงานอย่างแน่ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ นะครับนี่ เขากำลังสร้างโรงงานใหม่ๆโอ้นี่เดนโซ่ครับเดนโซ่เดนโซ่ เดนโซ่เป็นโรงงานดังอยู่ครับหลายๆคนก็คงจะรู้จัก นะครับมันก็มีรถส่งกุ้งส่งของเข้ามานี่ครับนี่ เขาก็มาส่งของ ในนิคมเนาะครับเนาะ นะครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยค่อยๆครับรถเขามาส่งของเขาก็ต้องระวังครับ นี่รถเขารถออก เดี๋ยวครับ แซงมันไปก่อนครับ แซงรถนะครับ ขี่รถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันตรายอยู่ ในนิคมอมตะนคร โอ้ นี่โรงงานหยังขึ้นใหม่ โอ้ โรงงานไทอัมพี่น้อง โอ้ เปิดรับสมัครไปวะ โอ้ นี่เป็นโรงงานใหม่ โรงงานสร้างใหม่เลยพี่น้อง ใหม่ๆ เลยเนี่ย เนี่ยครับ เบิ่งแต่ถนนครับพี่น้องนี่ โอ้ นี่ครับ เนี่ยครับ โอ้ โรงงานไทอัม โอ้ย โรงงานใหม่ๆ เลยเนี่ยพี่น้อง สร้างใหม่เลยเนี่ย บ่รู้ว่ามันเปิดรับไปวะ โอ้ นี่ผู้ใดหางานอยู่นี่ ลองมาติดต่อเบิ่งนะครับ บริษัทไทอัมนี่เฮ็ดใหม่เด้เนี่ยพี่น้อง นี่เป็นโครงการเฟส 10 เฟสใหม่นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ผู้ใดหางานอยู่ลองมาสอบถามเบิ่งนะครับ ไทอัม หรือจั่งใดก็ ผมก็สิติดต่อเบิ่งนะครับ ผมสิถามข่าวถามคราวเบิ่งว่ามันเขารับสมัครอยู่ไสนี่ครับ นี่กำลังสร้างพี่น้อง นี่พามาเที่ยวมารีวิวมาเบิ่งอมตะนครครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ กดติดตามให้ช่องเพจอ๋อยคนอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องนี่ นี่ โอ้ โรงงานใหม่เลยไทอัมพี่น้อง โอ้ ดูนะ นี่โรงงานนี่เขากำลังแบบสร้างใหม่กันทั้งนั้นเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เข้าไปอีกก็สิหลายโรงงานแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่เขาเฮ็ดโรงจอดรถเตรียมพร้อมแล้วเด้อพี่น้อง นี่ไทอัมนี่ นี่ เขาเฮ็ดหม่องจอดรถเตรียมพนักงานแล้ว โอ้ พื้นที่จอดรถบักใหญ่ๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ พู้นเข้าไปอีกคืออีกหลายโรงงานอยู่ดอกพี่น้องพุ้น พุ้น นี่ทางผมมา ทางผมเข้ามานะครับ เฟส 10 ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มีสาระดีๆ มีคลิป มีหยังไปเที่ยวหม่องใด ผมก็สิมารีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อพี่น้อง มีข่าวสาร มีไปเที่ยวหม่องใด ผมก็สิมาบอกมากล่าวอีกดอกพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับติดตามชมช่องอ๋อยคนอีสานพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ